สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ KimsueChannel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map raise a bloppa นะครับ จริงๆผมได้เล่น map นี้จบไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ แต่วันนี้ผมจะพาไปห้องลับครับทุกคน ห้องลับก็คือกุญแจที่สองอะที่มันซื้อไม่ได้ครับ แต่เราจะพาไปครับ โดยการทำบั๊กนะ โอเค ใครที่ไม่รู้ว่าไปยังไงนะ ต้องดูให้จบนะครับ ย้ำต้องดูให้จบเพราะว่ามันสำคัญนะทุกขั้นตอนจริงๆ โอเค ก่อนอื่นเลยต้องมี auto save ก่อนนะครับ ให้ทำการเปิดนะ เปิด auto save ก่อนนะ ก่อนจะไปในคลิปนี้นะครับ ไม่งั้นเมื่อเราไปถึงห้องลับแล้วเราจะออกมาไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณ auto save คุณก็ leave เกมออกมาได้เลยก็คือออกเข้าใหม่ save มันก็ save ให้อัตโนมัตินะครับ โอเค อย่าลืมไปเปิด auto save กันด้วยนะครับ ปุ่มแดงๆที่ซื้อจากร้านแบดรูม
Okay.
เอาละแล้วถ้าเกิดชอบคลิปที่ แล้วถ้าเกิดชอบคลิป bug ๆอย่างนี้แบบแนะนำแบบแปลกๆอะไรผมจะหามาให้ทุกทุกรอบเลยแล้วกัน ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วย แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย เอาละทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนจำเจ้ากุญแจนี้ได้ใช่ไหมที่มันยังไม่สามารถซื้อได้เนี่ยตรงเนี้ยห้องเนี้ยวันนี้ผมจะพาไปแล้วกันนะ โอเค ถ้าถ้าอยากรู้ก็ดูให้จบแล้วกัน จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณต้อง save ก่อนนะ เอาละมาตามกันมาเลยแล้วกันมันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรา เออเราไปทำเอานี่ก่อนดีกว่า ก่อนอื่นเลยเราต้องวิ่งเร็วก่อนดีกว่านะถ้าได้แล้วก็ไปกันเลย
Run.
ขั้นแรกนะครับ ทุกคนก็เดินมาตรงเนี้ยครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนาะ
Okay.
Surprise, motherfucker.
โอเค พอขึ้นได้นะครับ ทุกคนก็เดินตรงไปเลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ไม่ยากครับ การเอาฉากจบใหม่ ไม่เรียกว่าฉากจบนะ น่าจะเป็นเอ่อโหมดใหม่อะนะก็ขึ้นตรงนี้นะทุกคนนะ จะขึ้นยากหน่อยนะครับอ๋อดีละเช้า เช้าแล้วจะดีมากเลยเดี๋ยวเราดูตอนเช้าก็ได้โอเค นี่ถ้าเดินขึ้นมาตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินมาตรงข้างบ้านเนี่ย เจอต้นไม้ตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะทุกคน
Wow.
อ่า ขึ้นมาแล้วครับ อ่า พอขึ้นได้ใช่ไหมครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆครับเออ ตรงไหนวะเดี๋ยวพอกดชิปล็อกนะครับ แล้วก็เดินเฉียงมาตรงนี้มันจะเป็นทางตันใช่ไหม คุณกระโดดขึ้นตรงนี้ไว้ทุกคน ให้ทำการให้ทำการย่อตัวขึ้นอย่างเงี้ยครับให้มันบั๊กอะครับ แล้วไปต่อนะครับค่อยๆกดไปนะครับ อ่าเห็นไหม
Easy!
มันจะบั๊กเว้ยทุกคนพอมันบั๊กขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นมาข้างบนนี้ได้เว้ย โอเคพอเดินขึ้นมานี้ปุ๊บมันจะติดเว้ยมันจะติดหมดเลยให้เรามาทางนี้ครับ ปุ๊บคุณเห็นข้างล่างไหมครับกด shift lock กด
Nope.
shift shift lock ไว้ก็ได้ก็ลงมาอย่างนี้เลย ลงไปครับลงไปข้างล่างนะครับ นี่เห็นไหมมานี่ครับ เออมันจะรอมันมืดจังวะ รู้สึกจะแถวๆนี้นะคนเดี๋ยวก่อนนะ โว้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  เดี๋ยวเรารอตอนเช้าก่อนละกันครับเนื่องจากว่ามองไม่เห็นนะครับ โอเค พอถึงตรงนี้ปุ๊บคุณเห็นตรงนี้ไหมเราต้องขึ้นไปข้างบนนะ อ่าพอเราขึ้นตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ เราต้องย่อตัวนะ ชิปล็อกออกก่อน อ่าเราต้องย่อตัวเล็กนะครับ แล้วเดินเข้าไป เอาละเอาละย่อตัวขึ้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้มาทางซ้ายย่อตัวขึ้น ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใหม่ <laughs> ล่วงอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปใหม่จนกว่าจะได้ครับ ย่อ แล้วก็ ขึ้นไปสิขึ้นไป อ่าเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับไม่ยากแล้วก็ตัวใหญ่ก่อนเด้อ เอาล่ะเห็นไหมครับมีอะไรเนี่ยจะเจอเจ้าหมาตัวนี้เจ้าหนู โอเค แล้วก็สามารถคุยอะไรเนี่ย ข้างบนไปได้ไหม โอเคครับมันจะซื้อของเฮ้ยนี่มันประตูอะไรอะ Many Light Strong Room เห็นไหมครับ จริงๆแล้วมันยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าเราบักเข้ามาก่อนเลยเห็นไหม ของอะไรเต็มเลยซื้อไปทั้งหมดเลยครับ โอเค นี่จะเป็น ห้องลับนะครับใครที่ชอบแบบบักๆอย่างนี้ก็บอกแล้วนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้จะได้มาหาบั๊กแต่ละเกมนะครับโอเคอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปเยอะๆเลยนะคลิปเนี้ย โอเคนี่เห็นไหมมันจะเป็น อ่ามันจะเป็นนี่นะครับ เอ่อเรียกว่าอะไรอะ basement workshop workshop ลับอะครับ เราก็สามารถมาได้นะห้องเนี้ย จริงๆแล้วมันยังจะไม่เปิดนะครับ แต่เรามาก่อนเลยเพราะเราทำบั๊กเข้ามานั่นเอง ลองเอาไปทำดูได้นะ เดี๋ยวพาขึ้นดาดฟ้ากันนะครับ เดี๋ยวมันมีทางไปเพื่อจะ เอาดาดฟ้านะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอเคขึ้นมานี่ปุ๊บ ดินยินรู้เรื่องคุณจบแล้วแป๊บนึงนะ ทำเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ นี่แสดงว่าคุณคุณจบคุณจบแล้วนะครับ โอเค เอาละอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ